สวัสดีค่ะนักเรียน ครูขอแนะนำตัวก่อนนะ ครูชื่อนางสาวจุธารัตน์หอมโสม ชื่อเล่นว่าครูแจน ครูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ครูได้มาสอนพละศึกษาให้กับประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า แล้วก็ หก นะคะ นักเรียนจะเจอครูสองเทอมเลย อยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนพละศึกษาไปด้วยกัน เนื่องจากว่าเป็นการติดโควิดทำให้นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายหรือปฏิบัติอะไรได้ยากมากขึ้น แต่ไม่เป็นไร ครูจะให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้ไปกับมันด้วยสนุกและไม่เครียด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราเรียนอะไร นักเรียนเห็นหน้าจอไหมไหนลองอ่านตามครูสิ คือเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนลองคิดตามไปกับครูนะ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีอะไรบ้าง ครูยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายมาบนหน้าจอแล้ว นักเรียนลองดูไปพร้อมกันนะ ว่าเด็กๆเขากำลังทำอะไรกัน มีปีนต้นไม้ เล่นของเล่น เล่นฟุตบอล ทุกอย่างที่ครูเอามานะคะ คือยกตัวอย่าง อันนี้เขาก็เรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนะ แต่ถ้านักเรียนคิดอีกแบบนึง นักเรียนการเคลื่อนไหวร่างกายมันอยู่ใกล้รอบๆตัวนักเรียนมากเลย อย่างเช่น คุณแม่ใช้ให้ไปซื้อของ อันนั้นเขาก็เรียกว่าการเคลื่อนไหว มีอะไรอีก นักเรียนเล่นโทรศัพท์ นักเรียนนั่งเรียนออนไลน์ หรือนักเรียนจะปั่นจักรยาน ลุกนั่งจากที่นอน เขาก็เรียกว่าการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ใช่หรือเปล่า นักเรียนลองคิดตามครูซิ อ่า ถ้านักเรียนคิดแบบนั้นก็แปลว่านักเรียนคิดถูกนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายง่ายมากที่เราจะสังเกตกัน ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความหมายของการเคลื่อนไหวกันก่อนนะ ความหมายของการเคลื่อนไหวก็คือร่างกายของมนุษย์จะมีการร่วมพัฒนาส่วนต่างๆของร่างกายเป็นอย่างดี โดยจะมีการนำทักษะการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของมนุษย์มาประกอบจังหวะหรือเสียงดนตรี ซึ่งจะเป็นพื้นฐานทักษะที่ใช้ในชีวิตประจำวันในการเคลื่อนไหวนั่นเอง การเคลื่อนไหวร่างกายต้องมีการเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งต้องมีการรับพัฒนา หรือความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทกล้ามเนื้อ ประสาทกล้ามเนื้อ ประสาทเรานะคะ แล้วก็การเคลื่อนไหวในร่างกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น การที่ประสาทของเราสั่งการ กล้ามเนื้อร่างกายของเราก็จะปฏิบัติตามนั่นเอง นักเรียนคงได้เรียนรู้มาบ้างแล้วว่า การที่เราเคลื่อนไหวร่างกายได้ มันสั่งมาจากระบบประสาท พอระบบประสาทมวลปุ๊บ สั่งให้เราเดิน เราก็จะเดินอัตโนมัติ สั่งให้เราเขียนหนังสือ เราก็จะเขียนหนังสือโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน การเคลื่อน การเคลื่อนไหวในร่างกายในชีวิตประจำวัน คืออะไร คือการในอิริยาบถต่างๆ ทั่วไปที่ใช้ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเพื่อประกอบหรือทำกิจกรรม หรือการทำงาน การเดินทาง หรือกิจกรรมอื่นๆ ในชีวิตประจำวันเราจะปฏิบัติกิจกรรม ซึ่งจะต้องอาศัยการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ การเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย การเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะ ต้องรู้จักระมัดระวัง และพึงคิดถึงความปลอดภัยสม่ำเสมอ แค่เราก้าวออกประตูไป ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง นักเรียนต้อง นักเรียนต้องรู้จักการประมาทหรือความปลอดภัย เช่นเดียวกันนะคะ การเคลื่อนไหวของร่างกายเรา นักเรียนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย การเคลื่อนไหวร่างกายจะอยู่บริเวณรอบข้างของตัวนักเรียน แค่เขาจะอยู่บริเวณอยู่ตรงตัวนักเรียนเองเลยก็ได้ ใช่ไหม สิ่งที่ควรจำไว้ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำมีอยู่สองข้อ คือการเคลื่อนไหวเบื้องต้นและการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนแค่การเคลื่อนไหวเบื้องต้น ความรู้คร่าวๆเลยว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของเรา มันเป็นในรูปแบบใด มันเป็นเช่นไร มันเป็นยังไง นักเรียนต้องลองฟังและคิดไปตามครูนะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น เป็นยังไง เป็นลักษณะพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ที่แสดงการเปลี่ยนแปลง ท่าทางของร่างกาย จากแบบหนึ่งไปอีกแบบหนึ่ง เช่น การงอแขนปุ๊บ ก็มาเป็นการเหยียดแขน การเหยียด การงอขาปุ๊บ ก็มาเป็นการเหยียดขา การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องจะเป็นพื้นฐานในการออกกำลังกายและกีฬาที่นำไปสู่การมีสุขภาพที่แข็งแรง การเคลื่อนไหวร่างกาย นักเรียนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย การเคลื่อนไหวคือ ครูสมมุติจากนักเรียนที่ตอนเด็กๆนักเรียนเดินไม่ได้ หรือเดินได้ไม่คล่อง นักเรียนมีผู้ปกครองทำไงคะ มีการฝึกฝน ฝึกให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน ทำให้นักเรียนชำนาญ และทำให้ทุกวันนี้เราเดินได้ อย่างคล่องแคล่วเลย อ่ะ ยกตัวอย่างอีกข้อนึงคือการ ออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬา การเล่นกีฬา นักเรียนไม่สามารถเตะบอลเป็นเลย นักเรียนก็พอนักเรียนได้ฝึกฝนการเตะบอลทักษะที่ถูกต้อง ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ จนนักเรียนรู้ว่าทักษะในการเตะบอลนั้นที่ถูกต้องมันเป็นยังไง ทำให้นักเรียนยังไง เก่งขึ้น ฝึกไปเรื่อยๆ อาจมีสุขภาพที่แข็งแรง เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาว่าเราได้ฝึกไปเรื่อยๆ เราได้ปฏิบัติทำสิ่งเดิมๆ ที่นักเรียนอยากทำ มันจะเกิดยังไง มันจะเกิดการพัฒนาการเคลื่อนไหว การพัฒนาการเคลื่อนไหวคืออะไร และมีความสำคัญยังไงในตัวนักเรียนเอง มีความสำคัญในการสร้างเสริมความสามารถของร่างกาย ให้สามารถปฏิบัติกิจกรรม ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้ดังได้ดีเลย โดยผู้ฝึกปฏิบัติต้องมีความเข้าใจในหลักการและเรียนรู้วิธีปฏิบัติ และนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จึงจะทำให้การเคลื่อนไหวพัฒนาที่ดีขึ้น เช่นเดียวกันอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เลยว่า การที่เราได้ฝึกหรือได้พัฒนา การได้ฝึกได้พัฒนาไปเรื่อยๆ จะทำให้เราไง การเคลื่อนไหวพัฒนาก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน นักเรียนต้องมีความอดทนนะคะ แล้วก็รู้จักฝึกฝนไปเรื่อยๆ ถ้านักเรียนคนไหนเป็นนักกีฬาอยู่ ให้นัก ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด อยากให้นักเรียนนะคะ อย่านิ่งนอน อย่านิ่งนะคะ ให้นักเรียนทำอะไรที่การเคลื่อนไหวกระโดดอยู่กับที่ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ ประสิทธิภาพนักเรียนในการเล่นกีฬาจะได้ไม่ด้อยลงนะ นักเรียนป สี่ มีใครเป็นนักกีฬาไหมเอ่ย อืม ครูอยากเจอหน้านักเรียนแล้วสิ เสียดายจังเราติดโควิด อ่ะ เดี๋ยวเราเรียนรู้เรื่องต่อไปเลยค่ะ อ่า นี่คืออะไร คือการพัฒนาการเคลื่อนไหว อย่างที่ครูบอกไปว่าเขาจะพัฒนาอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ความมั่นคงและการทรงตัว ข้อสอง การทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง ข้อสาม การฝึกความอดทน ข้อสี่ การมีความคล่องแคล่ว ข้อห้า การบังคับกล้ามเนื้อ และข้อสุดท้ายคือข้อหก จะมีความยืดหยุ่นและการ มีความยืดหยุ่นและการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ใช่ ข้อหกนี้จะทำให้ร่างกายนักเรียนมีประสิทธิภาพดีขึ้นมากหากนักเรียนมีการฝึกฝนหรือฝึกซ้อม ในกีฬานั้นๆ หรือการเคลื่อนไหวนั้นๆ อย่างสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวเบื้องต้น อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ว่าการเคลื่อนไหว มันคือยังไง มันเป็นในรูปแบบไหน การเหยียดแขน งอแขน เขาก็เรียกว่าการเคลื่อนไหว จากท่านอนเปลี่ยนเป็นท่านั่ง อันนี้ก็เรียกว่าการเคลื่อนไหวนะคะ จากท่านั่งเปลี่ยนเป็นท่ายืน และจากท่ายืนเปลี่ยนเป็นท่าเดิน นักเรียนลองปฏิบัติตามนี้ดูนะคะ ลองปฏิบัติทีละข้อดู อ่า หากใครปฏิบัติแล้ว ครูก็อยากให้นักเรียนลองถ่ายรูปมาส่งครู แต่ไม่เป็นไร อันนี้ครูให้แค่ลองทำไม่ใช่การบ้านของวันนี้นะ อย่าเพิ่งดีใจไป อ่า ครูอยากให้นักเรียนได้มีการเคลื่อนไหวบ้าง สุดท้ายเราจะมาให้การบ้านกัน วันนี้เราเรียนไม่เยอะ เราเรียนสั้นๆ อ่า นี่คือการบ้านของวันนี้ การบ้านครูอยากให้นักเรียนตอบคำถาม ที่ครูตั้งโจทย์ไว้ เขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้ แต่ต้องให้ครูอ่านออกพร้อมกับถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่ม โดยครูจะสร้างอัลบั้มในกลุ่มไว้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลย เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร สิ่งที่ครูสอนมาวันนี้ สิ่งที่ครูพูดมาวันนี้คือ นั่นแหละเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวเบื้องต้นที่นักเรียนเรียนรู้กัน อ่า นี่นะคะคือการบ้าน ครูอยากให้นักเรียนนะคะทำการบ้านส่ง การเช็คชื่อของครูไม่ใช่เช็คชื่อการที่นักเรียนเข้ามาเรียนในคาบในเวลานั้น แต่ครูจะเช็คชื่อโดยให้นักเรียนส่งการบ้าน หากใครส่งการบ้านครูจะเช็คชื่อให้ เพื่อเป็นการที่นักเรียนคนที่ไม่สะดวกในการเรียนเวลานั้นหรือคาบนั้น นักเรียนเข้าใจนะคะ อ่า วันนี้ที่ครูมาสอนครูอาจมีเขินมีอายบ้าง มันเป็นคาบแรกของครู หากผิดพลาดประการใดครูต้องขอโทษด้วย และครูจะปรับเปลี่ยนไปแก้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ครูน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ครูขอให้นักเรียน แยกย้ายกันไปทำการบ้านและขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่นั่งและตั้งใจฟังครู ที่ตั้งใจฟังครูสอนมาทั้งหมด สำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะ บ๊ายบาย